ก็กลับมาพบกับช่องไพรหมอกดอกไม้กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เอาใจสายหวานนะครับ เป็น รองเท้านารีไมแคนตั้ม ไมแคนตั้มเนี่ยเป็นรองเท้านารี ของ ประเทศเวียดนามนะครับ ก็สามารถเลี้ยงให้ออกดอกได้ในประเทศไทยนะครับ นี่ก็ สามช่อดอกกันเลยทีเดียว ลักษณะดอกเขาคล้ายกับลูกโป่งนะครับ <laughs> เนี่ยครับ เหมือนลูกโป่งมากครับ <laughs> ตัวนี้มีสีเหลืองด้วยนะครับ ผมเคยเลี้ยงออกดอกสีเหลือง แต่จำไม่ได้ว่าเป็นกระถางไหน อ่าส่วนที่เป็นต้นดอกสีชมพูเหมือนกัน ต้นนี้คือต้นอาซาเลียนะครับ อาซาเลียก็คือต้นกุหลาบพันปีนะครับ ตัวนี้ก็มีสีขาวด้วยนะครับ ซึ่งในสวนของผมก็มีสีชมพูและก็สีขาว มีทั้งสองชนิดนะครับ อ่าและใกล้ๆกันก็มีดอกพลับพลึงนะครับ บานมาร่วมแจมอีกหนึ่งกอตัวนี้ดอกหอมมากนะครับ เป็นพลับพลึงกึ่งน้ำนะครับ ตัวนี้ก็มีจำหน่ายนะครับ ไมแคนตัมตัวนี้ก็มีจำหน่ายนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์เอาไว้ให้ในคอมเมนต์แรกเลยนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจ ก็สามารถเอาไป ลองเลี้ยงกันได้นะครับ ตัวนี้อาจะเป็นรองเท้านารีที่ต้นค่อนข้างจะมีขนาดเล็กนะครับ เมื่อเทียบกับ สายพันธุ์รองเท้านารีตัวอื่นๆ ดูดิครับก้านดอกเนี่ยแทบจะยาวกว่าใบของเขาซะอีก นี่ครับ ดอกเป็นเส้น แบบตะข่ายนะ อาซาเลียก็หามากครับก่อนนี้ เสียดายนะครับว่าดอกสีขาวเนี่ยยัง หาไม่บาน มีติดดอกอยู่อีก สองสาม ต้นนะครับ ไม่ทราบเป็นดอกสีขาวหรือเปล่า ถ้าเป็นสีขาวเดี๋ยวผมค่อยถ่ายเอา อัพคลิปมาให้ได้ชมกัน ด้านในเนี่ยเป็นจุดกระสีชมพูด้วยครับ ตัวนี้ลักษณะจะโป่งๆแปลกจากรองเท้านารีทั่วไปนะครับ เครื่องปลูกเนี่ยผมใช้ก้อนหิน กับมะพร้าวสับและก็ถาดไม้นะครับ ผมจะไม่ค่อยให้โดนแดดมากนะครับตัวนี้ คือ ดูเหมือนเขาจะชอบแสงแต่ไม่ไม่ชอบแดดจัดนะครับ ผมเคยลองหาข้อมูลของกล้วยไม้รองเท้านารีตัวนี้ก็ ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ทราบว่าสภาพ ที่เขาหอกในป่าเนี่ยเป็นแบบไหน เป็นยังไง แต่เท่าที่เลี้ยงดูก็ ใช้กับมะพร้าวสับถ่านไม้แล้วก็ก้อนหินได้อยู่ครับ ไม่ชอบแดดจัดแต่ชอบที่ที่มีแสงนะครับ